G-View Advice ASRock King ไอ ที Network เอช พี
สวัสดีครับ พบกับตั้มที่ OverclockZone นะครับ วันนี้ผมมี product จากทาง EDiMAX มานะครับ ตัวนี้ครับมาในชื่อรุ่นว่า จี พี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไอ ที นะครับ ตัวนี้เป็น PoE นะครับ หลายๆคนที่วางระบบ Network อยู่แล้ว น่าจะรู้จักกันนะครับ แต่คนที่ยังไม่รู้นะครับ ตัวนี้นะครับเอาไว้จ่ายไฟนะครับผ่านสาย LAN นะครับ หรือว่าสาย อาร์ เจ สี่สิบห้า นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะเอาไปจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ device เช่น Access Point นะฮะ ตัวนี้ครับรองรับมาตรฐาน แปดศูนย์สองจุดสาม เอ ที เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาแกะกล่องกันดูเลยดีกว่า ด้านในนะครับก็จะมีแค่สาย เอ ซี นะครับ แล้วก็เป็นตัวอุปกรณ์เลย PoE นะครับ สาย LAN มีมาให้ไหม ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเลยข้างในนี้นะฮะ ก็มาดูที่ตัว product กันเลยดีกว่าครับ ด้านหน้าของตัว product เลยนะครับ ก็จะมีสกรีนคำว่า EDiMAX Pro นะครับ ส่วนพื้นหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุสีดำนะครับ ตรงนี้มีคาดลายนิดหนึ่งนะฮะ ด้านข้างครับ ลองดูงานประกอบกันเอานะฮะ ด้านหัวและท้ายนะฮะ ตรงนี้จะมีรูสำหรับจุดยึดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยึดผนังหรือว่าเราจะไปยึดอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมี สอง ช่องด้วยกันนะฮะ ช่องแรกเลยก็จะเป็น Data Power Out นะครับ คือตัวนี้ช่องนี้จะออกไปที่อุปกรณ์ Access Point นะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับ Data In ตรงนี้ก็จะเป็นวิ่งเข้ากับตัวสวิตช์หรือว่าตัวโมเด็มเราเตอร์อะไรก็ได้ที่เราจะไปเสียบเข้านะครับ ข้างๆครับก็จะมีไฟแสดงสถานะ สอง ดวง อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นไฟ เอ ซี นะครับขาเข้าการเชื่อมต่อของเจ้าตัวนี้นะครับก็ทำได้โดยง่ายนะครับ อย่างแรกเลยแล้วก็เอาสายไฟนะครับ เอ ซี ขาเข้านะครับ เสียบเข้านะครับ หลังจากนั้นนะครับสายสีเหลืองที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ สายสีเหลืองเนี่ยจะเป็นขาออกนะครับ ไปหาอุปกรณ์ device ที่เราต้องการจ่ายไฟให้นะครับ ในที่นี้ผมขอใช้ตัวเป็น EDiMAX Pro ที่เป็น Access Point นะครับ เป็นตัวรับนะฮะ อีกขาด้านหนึ่งนะครับ ก็คือขาเส้นสีฟ้าตรงนี้นะครับ ผมก็จะวิ่งไปหาตัวเราเตอร์โมเด็มจากทางออฟฟิศของเรานะฮะเท่านี้เองนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ไฟสีฟ้าติดทำงานอยู่นะครับ ถ้าผมดึงออกเนี่ยก็คือดับนะครับ ดับแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่มีการต่อแอบต่อสายไฟแต่อย่างใดนะฮะ ก็เสียบแค่สายแลนเส้นเดียวเลยนะครับ ในการจ่ายไฟเข้านะครับ EDiMAX GP หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไอ ที ตัวนี้นะครับ ก็เป็น PoE อีกตัวหนึ่งนะครับในตลาดที่เราสามารถหาซื้อได้นะครับ แล้วก็ไปใช้งานได้จริงนะครับ ตัวนี้รองรับนะครับทั้ง เอ เอฟ แล้วก็ เอ ที นะครับ ทั้งเทคโนโลยีเก่าแล้วก็เทคโนโลยีใหม่นะครับ ส่วน speed นะครับของ อาร์ เจ สี่สิบห้า สองช่องตรงนี้ก็จะเป็นกิกะบิตทั้งคู่เลยนะฮะ ก็สามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแน่นอน รองรับการใช้ Wi-Fi เอ ซี นะครับ รองรับความเร็วสูงๆ ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับ Output Power ของเขาจะอยู่ที่ ห้าสิบสาม โวลต์ ดี ซี นะครับ กระแสจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าห้า แอมป์นะครับ ก็ลองคิดคร่าวๆดูก็จะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบ วัตต์นะฮะ ของตัวนี้นะครับ รองรับการลากสายไฟหรือว่าไอ้ลากสายแลนนะครับ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมตรด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทาง King ไอ ที Network มากๆนะครับ ที่ส่ง Product PoE จากทาง EDiMAX ตัวนี้มาให้เราได้รีวิวกันนะครับ ส่วนเรื่องราคานั้นนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่หลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะราคาสูงไปหรือเปล่านะครับ ผมมองว่ามันไม่สูงไปนะครับ มันไม่แพงไปหรอก เพราะว่าแน่นอนครับ คนที่ใช้งานอยู่ประจำนะครับ จะรู้ว่า PoE เนี่ยจะชอบเสียบ่อยนะครับ มีปัญหาบ่อย และทีนี้ครั้นที่จะเอาไปเคลมนะครับ ก็เกินปีหนึ่งแล้วนะครับ หรือว่าประกันหมดแล้วก็เคลมไม่ได้นะฮะ แต่ว่าตัวนี้นะครับ EDiMAX จากทาง King ไอ ที Network ตัวนี้ประกัน Lifetime นะครับ ก็แน่นอนครับ สบายใจหายห่วงนะครับ ปีที่สอง ปีที่สามเสียเอาไปเคลมเลยครับ แล้วก็เรารู้ๆกันอยู่นะครับว่า King ไอ ที Network เนี่ยเขาใจดีมากๆเลยนะครับ เวลาไปเคลมปั๊บให้ตัวใหม่มาทันทีเลยนะครับ วันนี้นะครับ ผมและทีมงาน OverclockZoneTV ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระไอที อัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ